โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะตอนนี้เราอยู่กับช่อง X20A Gaming TV นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เหมือนกับว่าเราไปเจอคนที่โพสต์แล้วแจก iPhone ในกลุ่มเกมนี่นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะได้จริงแหละเพราะว่าผมทักเมสเซจเข้าไปนะ พี่คนนี้เนี่ย ผมทักเข้าไปนะ ก็มันก็มีรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบ ตอนแรกคือผมก็เกือบจะเชื่อแล้วแหละนั่นเหมือนกับว่าเขาพิมพ์จริงจังมากเลยผม ดันแบบว่า คือดันไปแบบยังไงสังเกตรูปที่มันแบบว่ามันดูแปลกๆครับก็คือทำไมมันมีแต่คนบอกว่าขอบคุณนะคะแม่ มาแล้วค่ะแม่เนี่ยคือพูดแต่คำอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกัน มันไม่มีลูกค้าหรือคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายบ้างหรอวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะแล้วก็มีอันหนึ่งอะไรเนี่ยมี คือซื้อได้ทองเอ้ย ได้ทองแถมมา อันนี้คือผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคือแจก iPhone อะไรแต่ทำไมเขาถึงให้ทองมานะ แล้วผมก็มีการทักเข้าไปบอกว่าจะส่งทางไหนหรือเปล่าครับเขาบอกว่าทางเรามีคนไปส่งถึงบ้าน อันนี้ผมก็ มันก็เริ่มแปลกๆก็มีคนไปส่งถึงบ้านเลยเหรอ แล้วไม่รู้ส่งจากไหนเหมือนกัน 1-2 วันเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรใน Facebook เขาเท่าไหร่นะเท่าที่ผมไปดูโปรไฟล์มาละ มันดูแปลกๆนะของร้านของเขาเนี่ย แล้วก็ผมมาดูใน Facebook เนี่ยถ้าอย่างอื่นมันก็ดูปกตินะไอ้รูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยดูปกติมันเขาขายโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แต่ผมมาสังเกตเอะใจตรงร้านนี่นะครับ Big Sale Mobile ผมอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเขาไปก๊อปรูปมาหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆเรารู้แล้วว่า สถานที่เนี่ยมันเป็นร้านชื่อ Big Sale Mobile นะครับ ผมก็จะลองแบบว่าถามไปก่อนที่ว่าทางร้านมันมีแบบว่ามีคน เอารูปนี้ไปใช้หรออะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองทักเขาไปนะครับนะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับนี่คือร้าน Big Sale Mobile นะครับนะ ก็ตามที่เห็นนะครับ คือ อันนี้เราแน่นอนว่าร้านเขาเราเชื่อใจได้แล้วเขามีเครดิตอะไรมีตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะครับไม่เหมือนพี่คนเมื่อกี้เขานะครับนี่ชัดเลยโลโก้ร้าน Big Sale Mobile เหมือนกันเดะนะครับ เหมือนกับโลเมื่อกี้เดะเลย เป็นโลโก้เดะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองถามดูว่าพี่เขาเนี่ยเอารูปอันเนี้ย มีการแบบว่าใช้รูปอันเนี้ยไปโพสในกลุ่มเกมเป็นคนของคนเป็นคนของ จากทีมงานพี่จริงหรือเปล่า ทำไมแบบว่าโทรศัพท์ขายไม่ออกแล้วแบบเอาไปโพสแจกในกลุ่มเกมทำไมต้องเป็นกลุ่มเกมด้วยอันเนี้ยน่าคิดนะครับ น่าคิดเหมือนกันทำไมกลุ่มขายโทรศัพท์มือสองมีทำไมไม่ไปโพสทำไมมาโพสลงกลุ่มเกมอันนี้ก็น่าคิดแล้วนะมันก็มีพิรุธละ นะครับนี่ผมเอะใจนะตอนแรกนะเดี๋ยวเราก็ลองไปถามทัก แชทพี่เขากันเลยนะครับนะโอเค ครับหลังจากที่เราทักทางร้านเข้าไปแล้วนะครับนะ ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย <laughs> แต่ผมเชื่อไว้ระดับหนึ่งแล้วว่าร้านเนี่ย มันแบบว่ารูปมันอะมันแปลกๆนะครับคือเหมือนกับเขาใช้รูปจากร้านนะฮะ ผมก็ลองถามเขา โอเคชัดเจนนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่แอดมินร้านเขาก็ตอบกลับมานะ ว่าและว่ามันหลอกจริงๆด้วยนะครับเพราะว่ารูปร้านมันมีพิรุธแล้วโทรศัพท์เนี่ย คือผมว่าอย่างน้อยเวลาโพสเนี่ยทำไมเขาไม่โพสให้เห็นหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ได้คำตอบแบบนี้ซึ่งมันก็หลอกจริงๆด้วยนะครับทางร้านก็บอกชัดเจนว่าไม่มีแบบนี้ ก็ชัดเจนนะครับนะว่าเขา โกหกนะครับ <laughs> เขาหลอกนะครับซึ่ง ไอ้รูปที่เขาทำในเฟซเนี่ย ของพี่คนเนี้ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะใส่ยังไงไม่เห็นชื่อดีกว่า คือผมก็ไม่รู้นะเฟซเขานี่คือ ทำไมเขาถึงต้องมาทำแบบนี้ด้วยคือการอยู่ดีกินดีมันก็แบบมันดูผมดูในเฟซเขาแล้วมันก็ไอ้นี่นะ มันเขาก็อยู่แบบโอเคดีนะแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องมาเอาโทรศัพท์มาโพสต์ขายในกลุ่มเกมหรือมัน หลอกเด็กได้งั้นเหรอ <laughs> นะครับ เนี่ยไม่แน่นะครับไอ้รูปพวกนี้นะเพื่อนๆเห็นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองไปถามใน ถ้าเป็นไม่ได้ลองในถามกลุ่มนี้ขายโทรศัพท์นะครับไม่ก็ แบบว่า ต้องไอ้นี่นะครับต้องเช็คดีๆนะหาใน Google เอารูปภาพก็แบบ แคปรูปไว้แล้วก็ไปหาใน Google นะครับนะ ว่ามันแบบมันยังไงนะครับ โอเค นะ ทางร้านเขาไม่มีแบบนี้และแสดงว่า แน่นอนครับว่าไอ้คนคนนี้เมื่อกี้ เขาไม่ได้เป็นลูกจ้างหรือไม่ได้ทำงานร้านนี้อย่างแน่นอนนะครับผมดูแล้ว เพราะร้านไม่มีการทำแบบนี้นะครับผมก็เชื่อใจร้านระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ ส่วนพี่คนนี้เดี๋ยวผมก็จะอ้างไปแล้วกันนะครับว่า เดี๋ยวดูผมพิมพ์นะ โอเคมันก็จะมาผมก็จะส่งเข้าไปอย่างนี้กันครับปฏิเสธผมอ้อมๆไปนะครับนะ ในเมื่อเขาไม่ได้สั่งเล่นๆอ่ะผมปฏิเสธตรงๆเลยเนี่ยอ่ะ คือมีการบอกนี่คือสั่งเล่นๆมาอย่างนี้ก็มีนะครับนะประจาน ไอของพี่ครับเนี่ยงงเหมือนกัน นะครับแต่แน่นอนว่าหลักฐานเนี่ยผมไปถามทางร้านมาเนี่ยมันมีการ เอารูปของร้านพี่เขาเนี่ยไปแอบอ้างนะครับ นะ นี่ บอกว่าแจกจริงแล้วมันเป็นร้านพี่ด้วยเขาด้วยเนี่ย ต้องโดนสักทีแล้วล่ะพี่คนนี้นะครับเอารูปคนอื่นไปใช้เนี่ยมันผิดนะครับ เอามาหลอกมาหากินอีก มันไม่ดีนะโอเค ก็เตือนไว้ด้วยกันนะครับกลุ่มสำหรับกลุ่มเกมกลุ่มอะไรก็ระวังนะครับแอบดูรูปดูร้านดูเครดิตให้ดีถ้าเป็นไปได้เมื่อกี้คนจริง ถ้าเราเป็นลูกค้าเราลองทักไปถามพี่เขาเลยออกถ่ายวิดีโอคู่กับสินค้ามาเลยรูปภาพไม่ต้องนะเพราะว่ารูปภาพมันตัดต่อง่ายแต่วิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะเวลาเอาเราไปตัดต่อต่อนะครับ แต่เมื่อกี้ผมขอบอกว่าสละสิทธิ์แล้วกันนะครับ ให้มีคนรอรับของ ก็ออกก็ปฏิเสธแบบเด็กไม่รู้เรื่องไป <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะดูแล้วว่าจะเบลอชื่อดีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะต้องไม่เบลอแล้วล่ะ หรือจะเบลอดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ทุกคนนะแต่นี่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่เขามาทำแบบนี้นะครับนะผมเห็นรูปในโปรไฟล์เฟซเขาก็ดูแบบดูอยู่ดีกินดีมีสุขนะครับ งงเหมือนกัน ว่ามาทำแบบนี้ เนี่ยแล้วก็ชัดเจนเลยถ้าเพื่อนๆเลื่อนไปเห็น เฟซของคนนี้ที่โพสต์ผ่านมา แน่นอนครับมันต้องใช้รูปก๊อปแน่นอนแต่ผมหาใน Google แล้วมันไม่เจอนะ แต่ผมเดาฟันธงได้ว่ามันคือรูปก๊อปเพราะว่าไอ้รูปล่าสุดเนี่ยเราการันตีได้เลยว่า คือแม่งมีพิรุธชัดเจนเห็นหน้าร้าน Big Sale Mobile นี่นะครับชัดเจน ชัดเจนเลยนะ แล้วไอ้คนที่มาเม้นเนี่ยอันนี้คือผมก็ไม่รู้อีกนะคนที่มาเม้นนี่คือคนงานของพี่เขาหรือเปล่าแบบว่า เป็นลูกน้องของพี่เขาบอกว่าให้มาเม้นแล้วให้คนอื่นหลงเชื่อเนี่ยอันนี้ก็มีความอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะ ของฟรีไม่มีอยู่แบบนี้นะครับของฟรีไม่มีอยู่ในโลกกันแหละแต่คือแบบมันไม่ได้มาแบบเนี้ยนะครับ โอเคดูซื้อของออนไลน์ดูอะไรก็เตือนกันไว้ด้วยนะครับนะวันนี้ผมในฐานะ gaming คนหนึ่งนะครับไปเลื่อนเจอ โพสต์แบบนี้ในกลุ่มเฟซตอนเมื่อวานก็เอามาเตือนเพื่อนๆกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับใน EP ถัดในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปวันนี้ก็ขอจบการ ขอไอ้นี่เพียงเท่านี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรละโอเคครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับผมที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย